นี่นะคะทุกคนเด็กน้อยนะคะ วันนี้มาช่วยเอาน้ำให้วัวนะคะ แต่ปรากฏว่านางบอกว่า โอ้ผักบุ้งอ่ะ ยอดอ่อนๆนะคะ เยอะด้วย ลองไปเก็บดู โอ้บอกเลยว่า เยอะจริงเยอะจังนะคะ นางเก็บไปให้ อ่าคุณยายนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ แล้วก็แกงส้มนะคะ ดูนางหอบผลงานของนางนะคะนี่เด็กชายแสนนะคะ นางชอบมากอะไรที่เป็นแบบนี้ที่เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะคะ นางจะชอบ แล้วก็นี่ดูนะคะ นางลงไปเลยค่ะ นางไม่กลัวอะไรเลย นางลงไปแล้วนางก็ไปอ่าเก็บมาดึงมาโหบอกเลยว่า ได้มาเยอะนะคะ ได้มาเยอะพอสมควร แล้วก็เอามาทำกับข้าวกินมื้อเย็นนะคะ นี่ยอดอ่อนๆ เป็นไง บอกเลยว่า ยอดน่าทานมากๆค่ะ ใครเห็นต้องแบบว่าตะลึงนะคะ เพราะว่าผักบุ้งนา มันเป็นผักบุ้งที่ธรรมชาติพอน้ำมานะคะ ผักบุ้งก็จะแบบว่ามียอดอ่อนให้เรา